แม่แก้วสวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วชวนทำเต้าหู้นึ่งซีอิ๊ว มีวัตถุดิบดังนี้ เต้าหู้อ่อน ปลาคัตสึโอะแห้ง ขิงซอย สาหร่ายวากาเมะ ต้นหอมญี่ปุ่น เห็ดหอมแช่น้ำ พริกไทยป่น น้ำซุปดาชิ 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา น้ำมันงา ครึ่งช้อนชา เริ่มจากทำน้ำซีอิ๊ว ตั้งไฟ เทน้ำซุปดาชิ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันงา น้ำเปล่า เห็ดหอมแช่น้ำ รอเดือด ตามด้วยสาหร่ายวากาเมะ ต่อไปเรานึ่งเต้าหู้อ่อน ตั้งหม้อนึ่ง รอน้ำเดือด นึ่งเต้าหู้อ่อน 5 นาที ราดน้ำซีอิ๊วบนเต้าหู้นึ่ง แต่งหน้าด้วย เห็ดหอม ต้นหอมญี่ปุ่น สาหร่ายวากาเมะ ปลาคัตสึโอะแห้ง ขิงซอย เสร็จแล้วค่ะกับเต้าหู้นึ่งซีอิ๊ว ทำไม่ยากและดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ